Mono Sport News ค่ะ พาไปดูศึกฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะคะ เดินทางถึงรอบ 16 ทีมสุดท้าย เพื่อที่จะหาทีมที่ผ่านเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายค่ะ คู่นี้ค่ะ อินเตอร์มิลานลงสนามเจอกับฟูมิเนนเซ่นะคะ เริ่มมาเพียง 4 นาทีเป็นฟูมิเนนเซ่ออกนำก่อน 1-0 ค่ะ จากจอห์นอาริอัสเปิดบอลจากฝั่งขวา แล้วก็บอลไปเข้าเท้าเกรมันกาโน่ค่ะ และสุดท้ายโขกตุงตาข่ายแบบนี้ไปเลย 1-0 ค่ะ จากนั้นค่ะสกอร์ยังไม่ขยับจนกระทั่งช่วงทดเวลาในครึ่งหลังฟูมิเนนเซ่มาได้ลูกปิดกล่องปิดสกอร์เป็น 2-0 ค่ะเฮอร์คิวลิสได้บอลหน้าเขตโทษแล้วก็ลากเข้าไปซัดด้วยซ้าย เสียบเสาให้ฟูมิเนนเซ่ขึ้นนำ 2-0 จบเกมนะคะฟูมิเนนเซ่เอาชนะอินเตอร์มิลานไป 2-0 ค่ะ ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย รอพบผู้ชนะระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าอัลฮิลาลค่ะ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 ในคืนนี้ต่อเนื่อง เช้าวันที่ 2 กรกฎาคมค่ะ เป็นการลงสนาม 2 คู่สุดท้ายในรอบ 16 ทีมนะคะเรอัลมาดริดค่ะเจอกับยูเวนตุสเวลาตี 2ค่ะ ถ่ายทอดสดทาง mono29 แล้วก็โมโนแม็กซ์นะคะ ส่วนอีกคู่หนึ่งค่ะบอรุเซียดอร์ทมุนด์เจอกับอมอนเตเร่ในเวลา 8 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กซ์ค่ะลุ้นกันว่าใครบ้างจะเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายค่ะ
ครับติดตามกันนะฮะตี 2กับ8 โมงเช้า
ใช่ถ่ายทอดสดค่ะ
นะครับถ่ายทอดกันนะฮะ
คุ้มเต็ม Max Mono Max แพ็กเกจใหม่รวมที่สุดแห่งความมัน 299 บาทต่อเดือน พิเศษลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน กดดอกจัน 899 แล้วโทรออก ครบทุกแมตช์ชัดทุกอุปกรณ์ กับพรีเมียร์ลีก Emirates FA Cup FIFA Club World Cup ไทยลีก สมัครวันนี้ถึง 9 สิงหาคมนี้เท่านั้น Mono Max สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป